เสริมมงคลลอด9ช่องใต้ท้องพ่อปู่พญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราชใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณวัดถ้ำแจงจังหวัดเพชรบุรี รู้จักนักบริหารนักพัฒนาโรงเรียน คุณรังสิมันยาละ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ปรับโฉมห้องน้ำสะอาดสุดหรูให้ครูนักเรียน และอร่อยแบบถิ่นเพชรบุรีกับเมนูหอยเสียบผัดฉ่า
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาวันหยุดพักผ่อนสบายๆของท่านผู้ชมนะคะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้พิธีกรสาวสวยน่ารักของเรา จะพาท่านผู้ชมไปชมความงดงามขององค์พญานาคที่จังหวัดเพชรบุรีไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวิถีสี่ภาควันนี้นะคะปุกกี้จะพาทุกคนมาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอชะอำกับที่นี่เลยค่ะ วัดถ้ำแจงจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะขอพรองค์ปู่พญานาคกันก่อนค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม วัดถ้ำแจงแห่งนี้นะคะ โดดเด่นด้วยรูปปั้นพญานาคพ่อปู่พญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราช แห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรีสูงราว 31 เมตร ลำตัวเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 2 เมตร ความยาวลำตัวรูปยันอุณาโลม มีช่องลอด 9 ช่องเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล มีความยาว 227 เมตร มีลักษณะสีนิลปานหรือสีเขียวปีกแมลงทับ มีมิติและลวดลายที่ละเอียดอ่อนงดงามและการลงสีสันก็สามารถลงออกมาได้อย่างสวยงามและอลังการ ดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้ามาที่นี่แล้วนะคะ มีสิ่งหนึ่งเลยที่ห้ามพลาดค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องไปลอดใต้ท้ององค์พญานาคให้ครบทั้ง 9 ช่องเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ และในแต่ละช่องนะคะ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ไปกันค่ะ ช่องที่1นะคะ เพื่อขอให้องค์พ่อปู่ปกปักรักษาให้ชีวิตรุ่งเรือง ช่องที่2 ขอให้การเงินมั่นคง การงานมั่นคง ช่องที่3 ขอให้ประสบสัพพโชคชัย มีชัยชนะทุกสิ่ง ช่องที่4 ขอให้ความรักยั่งยืนสมหวังทุกประการ ช่องที่5 ขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกเวลา ช่องที่6 ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ช่องที่7 ขอให้ทรัพย์สมบัติเงินทองไหลมาเนืองนอง ช่องที่8 ขอให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง และช่องที่9 ขอให้สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจหมายทุกสิ่งสรรพ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะที่นี่คือยิ่งใหญ่และงดงามตระการตามากๆ อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกับตาเนื้อของตัวเองจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในช่วงนี้ทางวัดถ้ำแจงเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างด้วยค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสดีเลยนะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตกันอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชมความสวยงามและมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่พญานาคที่วัดถ้ำแจงแห่งนี้กันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าว่างเมื่อไหร่ต้องไปให้ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลย พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วง บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
คนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้เป็นบุคคลผู้อยู่ในแวดวงการศึกษาในฐานะผู้บริหารโรงเรียนมากความสามารถ เพราะเป็นทั้งนักพัฒนานักสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยพลังกายพลังใจอันมุ่งมั่นให้ทุกโครงการที่คิดทำนั้นประสบความสำเร็จ เพื่อให้โรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองที่ให้ทั้งความรู้และความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งนอกจากหลักสูตรการเรียนการสอนกิจกรรมระหว่างเรียนแบบครบวงจรแล้ว ที่โดดเด่นและสร้างชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียล คือการปฏิวัติห้องน้ำโรงเรียน จากห้องน้ำธรรมดาเป็นห้องน้ำสุดหรูเหมือนในห้างสรรพสินค้า สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และปริญญาโทสาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยบูรพา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ โล่เกียรติยศข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดจากจังหวัดนนทบุรีประจำปี 2560 รางวัลพระพฤหัสบดีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา คุรุสดุดี จากกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2566 เราจะไปรับฟังหลักคิดและเคล็ดลับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ พร้อมสัมผัสหัวใจที่มีจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดีของประเทศ ที่ข้าราชการทุกคนต้องภาคภูมิใจ ซึ่งจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เห็นถึงมิติการทำงานของข้าราชการครูได้อย่างลึกซึ้ง กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวังนนทบุรี คุณรังสิมันยาละ และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ท่านผอ.รังสิมันยาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ท่านผอ.ค่ะ วันนี้มาในเครื่องแบบเลย
ครับ ทุกวันอังคารเราจะแต่งเครื่องแบบชุดข้าราชการ
อ๋อแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ปุ๊อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศห้องสมุดค่ะ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะท่านผอ.
ก็เป็นห้องสมุดที่เราปรับปรุงใหม่นะครับ ได้งบประมาณจากสพท.สวอตข้อมูลเนาะ ถามจากเด็กๆ ถามจากคุณครู ถามจากกรรมการสถานศึกษานะครับ ว่าเรา ควรจะพัฒนาโรงเรียนไปในทิศทางไหน นะครับ
ค่ะ
ห้องสมุดก็เป็นโปรเจกต์หนึ่ง
อื
ในการพัฒนา
ม
มีเครื่อง PlayStation นะครับ มีคอมพิวเตอร์ครับมีจออัจฉริยะอยู่ในห้องประชุมเล็กนะครับ
อา ค่ะ
ดังนั้นเด็กๆเข้ามาตรงนี้ผู้ปกครองก็เหมือนกันนะครับ ทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมีความสุข นะครับนั่งห้องแอร์
ทุกคนมาใช้บริการได้ห้องแอร์ด้วยแล้วเปิดแอร์นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ครับเพราะเรามีโซลาร์เซลล์
นี่นะคะ
นะครับ
ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นแค่ออเดิร์ฟเพราะว่างานที่ท่านผอ.รังสิมันของเรานี่ได้ทำมีมากมายจริงๆ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าการที่ท่านผอ.ได้มาเป็นนักพัฒนาที่เก่งขนาดนี้ การที่จะทำงานในสิ่งที่รักแล้วก็ทำได้ดี ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมนะคะ พาท่านผอ.ย้อนไปในอดีตก่อนเลยนะคะ ว่าตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยอยากเป็นคุณครูฝันอยากเป็นครูแบบนั้นเลยไหมคะ
ครับก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะอยู่อำเภอรอบนอกนะครับ เป็นลูกคนสุดท้อง นะครับก็คุยกันในบ้านพี่ชายคนโต ทุกคนบอกว่าในบ้านเราเนี่ยควรจะมีข้าราชการสักคนหนึ่งปรากฏว่าพี่คนโตพี่คนรองคนกลางเลือกไปค้าขายก็เป็นความหวังของบ้านคนเดียว
อ๋อ
ก็เลยเป็นคุณครูคณิตศาสตร์ตอนที่เป็นนักศึกษาครูอยากเป็นข้าราชการด้วย
แล้วได้สอนอยู่นานไหมคะกว่าที่จะมาเป็นผู้บริหารค่ะ
จบเมื่อมีนาคม 2540 นะครับก็จบเดือนมีนาเมษาอ่านหนังสือสอบแล้วก็พฤษภาก็ทำงานเลย นะครับก็ไม่มีเวลาช่วงพักว่าง
อืม
นะครับหลังจากที่เป็นคุณครูได้5ปีก็สอบบรรจุเป็นรองผู้อำนวยการ
ค่ะ
นะครับก็เป็นรองผู้อำนวยการอยู่2ปีนะครับแล้วก็สอบบรรจุเป็นผู้อำนวยการนะครับก็สอบครั้งเดียวมาตลอด
ผ่านมาแล้วกี่โรงเรียนคะ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่6ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
ที่ผ่านมา5โรงเรียนนั้นเคยเจอโรงเรียนในลักษณะแบบไหนบ้างที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหจะต้องเป็นนักพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ครับเริ่มแรกโรงเรียนที่บรรจุเนี่ยก็คือโรงเรียนที่จังหวัดสุโขทัย 2552
โอ้โห10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
แล้วความประทับใจที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนั้น
นะครับ โอ้ไปวันแรกครับป้ายต้อนรับอยู่หน้าโรงเรียนเลยยินดีต้อนรับ ผู้อำนวยการรังสิมันยาละสู่ขุนเขาแม่สารสามัคคีขุนเขานี่หมายความว่าต้องอยู่ในป่า
นั่นน่ะสิคะ
เป็นโรงเรียนที่ ไม่ลาดยางมะตอยไม่มีถนน
โอ้โห
เป็นโคลนเป็นฝุ่นเลยประมาณ19กิโล
แล้วที่นั่นนะคะท่านผอ.ได้พัฒนาอะไรบ้างคะ
คือไปครั้งแรกเนี่ย บอกกับตัวเองเลยว่า พอเราเข้าไปถึงเนี่ย ถ้าไปหน้าร้อนเนี่ยก็จะฝุ่นตลบเลย
โอ้โห
นะครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็คือ ถ้าคุณครูอยู่ข้างนอกเนี่ยก็เข้าไปสอนไม่ได้เพราะว่าถนนเป็นโคลนหมด
อ้าวค่ะ
นะครับถ้าเข้าไปอยู่แล้วถ้ามันฝนตกเป็นโคลนเมื่อไหร่ก็ออกมาไม่ได้
โอ้โห
ไปถึงก็เลยบอกว่าบอกคุณครูบอกกับชาวบ้านว่า
ลำบากมาก
สิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกเลยนะอย่างเร่งด่วนเลยก็คือบ้านพักครู
อืม
ไม่งั้นถ้าวันไหนที่ฝนตกหนักๆครูเข้าไม่ได้ครูออกไม่ได้เนี่ยเป็นปัญหากับเด็กๆเลยไม่มีคุณครูดูแลเด็กๆก็เลยมาปรึกษากับชาวบ้านกับเพื่อนๆทุกคนก็เลยต้อง
อืม
มาระดมเรื่องบ้านพักครูก่อนครูออกไม่ได้จะได้พักที่โรงเรียนเป็นอุปสรรคใหญ่เลย
อืม
นะครับเด็กๆก็จะไม่มีครู
เด็กๆจะขาดการเรียนการสอนไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าทุกวินาทีคือสำคัญมากๆต้องได้เรียน
ใช่ ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วนั่นก็คือความประทับใจ
โอ้ ยิ่งกว่านั้นอีก
ยังไงคะ
นะครับที่แม่สารสามัคคีเนี่ยไม่มีคลื่นโทรศัพท์
โอ้โฮ
นะครับผู้อำนวยการมีหน้าที่ทุกเรื่อง เป็นธุรการเองนะครับวิ่งส่งหนังสือเอกสารเขต
อืม ค่ะ
ประสานงานทุกอย่างในชุมชน
โอ้โฮแต่ก็ทำให้ได้ฝึกปรือ
แน่นอนครับเป็นประสบการณ์
ฝึกปรือทักษะในการที่เป็นนักบริหารที่เราต้องจัดการกับงานที่มันเจอปัญหามันต้องแก้ให้ได้
ใช่ครับ
นะคะตั้งแต่วันแรกๆเลยนั่นคือเป็นผอครั้งแรกเลย
ตอนอายุ 32 คือบริบทแต่ละโรงเรียนก็จะแตกต่างกันนะครับพอเราอยู่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับเราก็ได้รับโอกาสขยับไปโรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษ
ค่ะ อืม
นะครับก็ประสบการณ์จากโรงเรียนเล็กๆก็สอนเรานะครับให้เราได้มีประสบการณ์ที่จะไปทำงานในโรงเรียนที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่อยมาค่ะมาจนถึงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลนะคะนั่นก็คือที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีแห่งนี้ที่ออกสื่อไปทางโซเชียลเยอะมากๆเรื่องของห้องน้ำนั่นเอง
หอวังนนทบุรี ห้องน้ำ คือทุกโรงเรียน มีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันในการบริหารนะครับแต่ว่าวิธีการที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็แก้ไขปัญหาเนี่ย คือคนที่มีข้อมูล คนที่มีข้อมูลคนแรกก็คือนักเรียน
อ๋อ
นะฮะคุณครู กรรมการสถานศึก่ษา
ใช ค่ะ
นะครับว่าเขามีความต้องการอะไร นะครับมีอุปสรรคปัญหาอะไรในโรงเรียนที่ เราควรจะพัฒนา
อื
นะครับอันนี้คือสิ่งแรกเลยที่
ม
คิดว่าผู้บริหารทุกคนปฏิบัติอยู่แล้วนะครับแต่ เรียกว่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าเรา คิดอะไรไม่ออกนึกย้อนไปตอนที่เราเป็นนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยในรั้วสี่เหลี่ยมเนี่ยเราต้องการอะไรเราไม่ชอบอะไรเอามามิกกันผสมกันเป็นแนวทางในการทำงาน
แรงฮึดมันมาจากไหนในการที่เราจะเป็นนักพัฒนาจะต้องพัฒนาโรงเรียนนั้นให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแบบนี้ค่ะมันบอกกับตัวเองยังไงอะคะ
เรียกว่าเรามีไอดอลแล้วกันนะครับเรามีคนที่คอยสร้างแรงบันดาลใจตอนที่เราเป็นนักเรียนเจอท่านผู้อำนวยการท่านหนึ่งเป็นนักพัฒนาตั้งแต่ขุดตอไม้เลย
อาค่ะ อ๋อ
นะครับ ทำให้เมื่อเรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะเรียกว่าตอบแทนบุญคุณของโรงเรียน ไม่อยากให้คุณครูของเราเนี่ยในสมัยเด็กๆเนี่ย ท่านต้องผิดหวังกับตัวเราด้วย
ท่านผอ.เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นนักพัฒนาที่เก่งมากๆเลยนะคะอยากทราบถึงเรื่องของหลักการบริหารงานค่ะว่าการบริหารงานที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเรามีความสุขในการทำงานแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันขนาดนี้ท่านผอ.ทำยังไงอะค่ะ
ครับก็ ทุกโรงเรียนเนาะโดยเฉพาะที่หอวังนนท์นะครับหอวังนนท์คือบ้านหลังที่สองของลูกรัก นิยามของคำว่าบ้านหลังที่สอง
ของลูก
ของลูกรัก
ลูกรักด้วย
ลูกรักด้วยฮะ
ค่ะ
ลูกรักก็คือ 3,000 กว่าชีวิตเนี่ยก็คือลูกของเรา นะครับดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้บ้านหลังนี้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับก็ต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องของกายภาพ กายภาพก็ต้องตั้งแต่โรงอาหารนะครับสนามกีฬาห้องสมุดห้องพยาบาลห้องคอมพิวเตอร์ นะครับอย่างครั้งแรกที่มาที่นี่เนี่ยห้องน้ำเนี่ยของเราเนี่ยยังเป็นแบบส้วมซึมอยู่เลยเมื่อปี 63 นะครับก็พอประชุมผู้ปกครองก็เลยคุยกับท่านผู้ปกครองแล้วก็เอาสไลด์ให้ดูท่านผู้ปกครองบอกว่าเอ๊ะเนี่ยทุกวันเนี้ย นะลูกๆที่เป็นแก้วตาดวงใจของเราเนี่ยยังใช้ส้วมซึมแบบนี้อยู่นะครับห้องส้วมเขาเป็นแบบนี้นะท่านผู้ปกครองมีความเห็นแบบไหนนะครับทุกคนก็ มีคำตอบในใจ งั้นเราจะปรับปรุงห้องน้ำเราเป็นแบบนี้ดีไหมให้ลูกไปดู
ค่ะ
วันนั้นได้เงิน 600,000 กว่าบาท
โอ้โห ท่านผอ.ทุ่มเททุกอย่างความรักความใส่ใจลงไปขนาดนี้แต่ละคนจะพูดถึงท่านผอ.ของเราอย่างไรบ้างนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ห้องน้ำตึกหรือไม่ก็พวกลิฟต์อะค่ะรู้สึกว่าผอ.เขาก็เข้ามาดูจริงๆว่านักเรียนอะค่ะเขารู้สึกยังไงบางอย่างที่มันไม่สะดวกไม่สบายอะค่ะเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆดีขึ้นหนูอยู่โรงเรียนนี้มา6ปีมันก็เหมือนแบบเป็นพี่โตสุดของที่นี่แล้วก็เห็นหมดเลยค่ะว่าอะไรมันเปลี่ยนขึ้นบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่ามันได้ทันใช้ในรุ่นตัวเองแล้วก็รุ่นน้องเราอะค่ะเขาก็จะได้ใช้โรงเรียนที่แบบว่ามีคุณภาพสะอาดแล้วก็มันสบายใจเหมือนบ้านเหมือนที่เขาบอกจริงๆค่ะ <chuckles>
ทั้งหมด 3 ปีนะคะในช่วงมัธยมปลาย ก็ได้เห็นพัฒนาการของโรงเรียน แล้วก็เรื่องของสถานที่ environment ต่างๆ quality ของห้องเรียน แล้วก็ห้องสมุด โรงอาหารห้องน้ำนะคะ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ
ผมดีใจมากครับที่ได้ใช้ห้องน้ำใหม่ที่ผู้อำนวยการของเราได้สร้างขึ้น ผมรู้สึกว่า มันอำนวยความสะดวกให้ผมได้เยอะขึ้น มันได้ ใช้จริง ๆ แล้วก็ห้องสมุดของเราก็ได้ปรับใหม่ ผมรู้สึกขอบคุณครับที่ผอ.ได้พัฒนา ครับ
ท่านเนี่ยเป็นผอ.หนุ่มไฟแรงให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากในเรื่องคุณภาพชีวิตของนักเรียนนะคะแล้วก็คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคุณครูท่านเดินกับเราตลอดเวลาตั้งใจทำงานและท่านทำอะไรเนี่ยท่านทำจริงๆนะคะและท่านก็เป็นแบบอย่างให้พวกเราท่านสอนให้เราทุกคนเสมอว่าการครองคนครองตนครองงานนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องยึดถือและยึดมั่นในการปฏิบัติดำรงชีวิตในทุกๆวันค่ะรักท่านผอ.รังสีมันนะคะสู้ๆนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆ ฟังแล้วน่าปลื้มใจจริงๆนะคะทุกคนมีความสุขในสิ่งที่ท่านผอ.ได้มอบให้กับทุกๆคน
ครับ ขอบคุณลูกๆนักเรียนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับผอ.ไม่เฉพาะผอ.คนเดียวนะครับคุณครูที่นี่นะครับทุกคนทุ่มเททำงานเพื่ออยาก เรียกว่าสร้างเยาวชน ที่เป็นคนเก่งคนดีไปรับใช้ประเทศชาติ
แน่นอนค่ะ เยาวชนไทยเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เมื่อต้องอยู่ในโรงเรียนจะต้องอยู่อย่างมีความสุข โดยเฉพาะสุขอนามัยที่ดีอย่างห้องน้ำที่ต้องห้ามพลาดชมในอาทิตย์หน้า ว่าลูกรักของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีมีความสุขกันแค่ไหน กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังจังหวัดนนทบุรี คุณรังสิมันยาละ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาคค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอเสนอวัตถุดิบหลักที่หาได้ทางภาคใต้นั่นก็คือหอยเสียบ ส่วนมากจะพบอยู่บริเวณชายหาดค่ะ ต้องเมนูนี้เลย หอยเสียบผัดฉ่า สาธิตการทำโดย ครัวทศพล บางตะบูน จังหวัดเพชรบุรี ส่วนประกอบมีดังนี้ หอยเสียบต้มสุก กระชาย พริกหยวก พริกไทยสด พริกขี้หนูและกระเทียมโขลก ใบกะเพรา ใบมะกรูด น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ขั้นตอนความอร่อยเริ่มด้วยจุดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนำพริกขี้หนูและกระเทียมโขลกลงไปผัดจนส่งกลิ่นหอม ตามด้วยพริกหยวกผัดต่ออีกเล็กน้อย จากนั้นนำหอยเสียบต้มสุกลงไปผัดปรุงรสเพิ่มความหอมอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดี สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยได้รสชาติ ตามด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ที่เข้มข้นอร่อยชัวร์ทั่วไทยทุกเมนู จากนั้นใส่น้ำตาลทราย และเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกายด้วยสมุนไพรจากกระชายและพริกไทยสด และที่ขาดไม่ได้ใบมะกรูดใบกะเพราเพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากัน เท่านี้ก็ตักเสิร์ฟเมนูสุขภาพ กับเมนูหอยเสียบผัดฉ่าอร่อยฉ่าร้อนแรงกันไปเลยค่ะ ครัวทศพลบางตะบูน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า 11:05 น.ทางช่อง 5 กฎหมายเลข 5 เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ